สวัสดีครับทุกท่านครับขอสันติสุขที่มาจากพระเจ้ามาถึง พี่น้องทุกๆท่านเจ้าหน้าที่บุคลากรของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ หัวข้อในวันนี้คือทำงานอย่างมีความสุข เราจะทำงานอย่างมีความสุขได้ยังไงนะครับเราจะทำงานไปถึงเมื่อไหร่ เราจะ ดำเนินชีวิตของเราด้วยคำว่างานเนี่ยนะครับ เป็นระยะเวลา ยังไงนะครับ พี่น้องครับเราเคยมี ผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่3นะครับและข้อที่15นะครับจะขอเรียนเชิญอ่านพร้อมกันนะครับเชิญอ่านพร้อมกันนะครับ ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินและสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่มีอยู่ในนั้นก็ถูกสร้างเสร็จ วันที่7พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่7นั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ พระเจ้าจึงทรงอวยพรวันที่7ทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์เพราะในวันนั้นพระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งปวงที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างและทรงกระทำการทรงสร้างของพระเจ้านะครับก็จะมี6วัน เท่าที่เราทราบนะครับ จากพระคัมภีร์เนี่ยเราพบว่ามีอยู่วันหนึ่งที่สำคัญเหมือนดูว่าจะไม่มีการทำงานก็คือวันที่7นะวันที่7เนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงพักนะครับ ในวันที่7เนี่ย สำหรับพวกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นวันพักผ่อนเราอาจจะมีวันหยุดนะครับประจำสัปดาห์อาทิตย์ละ2วันนะครับหรือบางท่านก็อาจจะอาทิตย์ละวัน หรือบางท่านเนี่ยอาจจะว่าอ้าว ควงกะไปเลยนะเวรนะครับนะ10วันพัก2วันอะไรเป็นต้น แต่สิ่งหนึ่งครับเราจะเห็นว่ามีวงจรนะครับวงจรในแต่ละวันของเรา นะครับในชีวิตของเราเนี่ยมันมีวงจรนะครับเท่าที่เรารับทราบนะเป็นวงจรของการที่ฮอร์โมนต่อมต่างๆเนี่ยทำงานอันนี้คือด้านสุขภาพ เราเห็นว่าใน1วันเนี่ยเราจะต้องมีวันหรือว่ามีเวลาชั่วโมงแห่งการพักผ่อน นะครับชั่วโมงแห่งการพักผ่อนคนที่อายุมากก็ต้องการการพักผ่อนที่มากขึ้น นะครับ คนที่มีอายุยังน้อยอยู่ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอเราก็จะมีพลังในการทำงานสร้างสรรค์ นะ พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้สร้างโลกใน6วันครับ ใน6วันนี้นะครับก็จะมีการทรงสร้างต่างๆวันนี้ผมยังไม่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้แต่เราเห็นถึงหลักการหนึ่งก็คือว่าหลักการของการพักผ่อน ในวันที่7นะครับพระเจ้าพัก นะครับ และสิ่งที่พระเจ้าได้มอบให้กับ มนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างในสวนเอเดนนะครับก็คือพระยาเวห์พระเจ้าทรงให้มนุษย์นั้นอาศัยอยู่ในสวนให้ทำและดูแลสวน ให้ทำและดูแลสวน คนที่อ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลคนที่เริ่มต้นอ่านก็จะอ่านมาถึงตรงนี้ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าพระเจ้าได้มอบหมายนะครับได้ให้ความหมายว่าพระเจ้าให้มนุษย์มีชีวิตที่มีความหมายด้วยการทำงานครับ นะครับ พระเจ้าให้มนุษย์ มีชีวิตที่มีความหมายด้วยการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์จึงผูกพันกับการทำงานมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ และเมื่อมนุษย์ผูกพันกับการทำงานมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย อาดัมเอวาทำบาปใช่ไหมครับ งานที่เคยเป็นพระพร นะครับกลายเป็นงานที่ได้รับคำสาปแช่ง น่าสนใจมากในเรื่องนี้พอเวลาเราเข้าไปดูเรื่องของศาสนศาสตร์หรือข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับ งานเนี่ยจะกลายเป็นพระพรสำหรับคนบางคนแต่งานกลับกลายเป็นคำสาปแช่งสำหรับคนบางคน นะนั่นคือหลักการตรงนี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ย หัวข้อก็คือว่าการทำงานอย่างมีความสุขนะครับเราต้องตอบคำถาม3ข้อ คำถามข้อแรกก็คือว่าทำไมเราต้องทำงาน ทำไมเราต้องทำงานคำถามข้อที่2นะครับ ก็คือ ทำไมงานถึงทำยากเย็นเหลือเกินผมขอถอยไปนิดนึงก่อน ทำงานทำไมเราต้องทำงาน ท่านรู้ไหมครับว่า พวกเราเนี่ยตั้งแต่เด็กเกิดมานะครับ เราก็ได้รับ ค่านิยมเขาเรียกว่าค่านิยมของโลกนะ ซึ่งเกิดจากโลกทัศน์ที่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสังคม ชุมชนของเราเนี่ยได้ใส่ไว้ ฝังไว้กับเรา มันเหมือนกับเป็นชิปที่ฝังไว้ในตัวของมนุษย์นะครับ ถ้าเราอยู่ประเทศนี้ <coughs> เราก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราอยู่อีกวัฒนธรรมหนึ่งอีกประเทศหนึ่งเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อย่างในประเทศของเราเนี่ยผมจะยกอย่างว่า ในสมัยประมาณ 6-70 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีคำขวัญคำหนึ่งระดับประเทศเลยนะ แล้วก็ติดไว้ตรงเขาเรียกว่าสถานที่ต่างๆที่สำคัญ นะครับ ท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมงานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขเคยได้ยินไหมครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขอันนี้คือค่านิยมที่รัฐบาลหรือประเทศชาติหรือสังคมของเราเนี่ยได้ใส่ไว้ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้นะคนไทยนะครับไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่ นะครับงานต่ำๆไม่อยากทำงานใช้แรงงานไม่อยากทำนะครับก็ไปให้พวกคนจีนที่อพยพมาจากเมืองจีนก็มาทำ นะคนจีนก็อพยพมาเยอะมากเลยนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยจำนวนคนจีนเนี่ยมีมากกว่าคนไทยคนพื้นเมือง นะครับในสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วแล้วก็อย่างนี้มาเรื่อยๆเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆคนจีนนั้นมาเพราะความขยันขันแข็งก็ทำให้เขาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็กลายเป็น เจ้าสัวในที่สุด นั้นลักษณะเนี่ยครับคือเป็นโลกทัศน์หรือเป็นค่านิยมที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าเราต้องทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินนะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ไม่มีความสุข นั้น ก็มีเรียกว่าวัตถุนิยมเข้ามาละ มีคำว่าสุขนิยมเข้ามาละมีคำว่าเสรีนิยมเข้ามาละก็ใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ถ้าเรามีเงินนะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็ต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขา เพราะฉะนั้นคนจีนก็จะมีคำสอนบอกว่าอย่าเป็นลูกจ้างเขาตลอดไปนะให้เป็นเถ้าแก่ด้วยนะ ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยทำให้เราว่าการทำงานเนี่ยจะมีความสุขได้ยังไงเพราะว่าเราอยู่ใน DNA เราอยู่ในค่านิยม ของโลก ที่ให้ความสำคัญของวัตถุนิยม ให้มีความสำคัญกับอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วมีความสุข อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วเนี่ยเอาตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเอง เอาตัวเราเป็นใหญ่ self-center โลกสอนเราเป็นอย่างนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราจะ ใช้เรียกว่า พระวจนะ หรือพระคำของพระเจ้าหรือสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะครับสอนเราเกี่ยวเรื่องการทำงานเราก็ต้องเปลี่ยนชิปหรือคอมพิวเตอร์หรือ DNA ใหม่รอบหนึ่ง เพราะอะไรครับเพราะว่าหากเราอยากจะมีความสุขในการทำงานนะครับเริ่มต้นเลยเราต้องตอบคำถามว่าทำไมเราต้องทำงาน บางคนนะครับตอบสนองว่าที่เราต้องการทำงานเพราะว่าเราตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายเราต้องการเติมเต็มในชีวิตเราต้องการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นอันนี้คือเหตุผล ของโลกนะครับ ของคนธรรมดาทั่วไปแหละเราก็รู้อย่างนี้ว่าทำไมต้องทำงานเพราะอะไรครับเพราะ เรามีความต้องการนี่เราต้องอยู่รอดใช่ไหมครับเราต้องการการเติมเต็มในการดำรงชีวิตของเรา เราไม่เพียงแต่ทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเราต้องทำงานเพื่ออย่างอื่นด้วยนะครับเราต้องทำงานเพื่ออะไรเพื่อความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ดีด้วยนะครับถ้าเราทำงานอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยนะการเรียกว่าจิตวิทยาสังคมของเราเนี่ยจะขาดไปเราจะไม่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นและเราก็จะเป็นคนที่เก็บกดเป็นคนที่โดดเดี่ยวอันนั้นคือประโยชน์ในการทำงานที่จะตอบคำถามว่าทำไมเราต้องทำงาน ท่านตอบคำถามแบบนี้ไหมครับคำถามของท่านเวลาที่ท่านบอกว่าท่านอยากจะทำงาน ท่านถามคำถามว่าทำไมฉันต้องทำงาน คำถามข้อ2ก็คือว่าทำไงงานถึงทำยากทำเย็นเสียเหลือเกิน ท่านมีความรู้สึกไหมครับทุกวันนี้ <coughs> งานมันทำยากนะ มันกดดันใช่ไหมครับมันมีความเครียดสูงใช่ไหม เวลาที่ท่านทำงานกับคนทั้งคนป่วยทั้งคนดีนะครับทำงานบริหารก็เครียดทำงานกับคนป่วยก็เครียด นั่นคือความกดดัน ในความท้าทายตรงนี้นะครับมันต้องใช้ความพยายาม เราก็ต้องมีความมานะมีความพยายามมีความอุตสาหะต้องมองงานว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย นะครับอย่ามองงานว่าเป็นสิ่งที่คุกคาม นะครับแม้ว่าจะมีความกดดันนะครับความกดดันเกิดจากอะไรท่านดูนะครับความกดดันเกิดจากการไม่พอใจในผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาไม่พอใจในผลงานที่เรารับผิดชอบอยู่ หลายครั้งทีเดียวนะครับความ กดดันเนี่ยเกิดจากตัวเอง นะครับเพราะอะไรเพราะเราดูแล้วเนี่ยเราไม่พอใจเราไม่ชอบเราไม่อยากให้ผลเป็นแบบนี้ แล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็มาตำหนิเราคนอื่นก็มาโทษเราหรือผู้บังคับบัญชานะครับก็เรียกเรามาคุยแล้วบอกว่าเนี่ยทำงานแบบนี้ไม่ได้นะสร้างความกดดัน ความกดดันเกิดมาอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าขาดความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ในอัตราส่วนของพระเจ้าแล้วนะครับทำงาน6วันเนี่ยต้องพัก1วัน และวันพักผ่อนเนี่ยถึงจะเป็นพระพร หลายคนทีเดียวนะครับวันหยุดเนี่ยนะครับไปเที่ยวไป แต่ว่าก็ยังทำงานอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าอยากจะได้รายได้เพิ่มอยากจะรับค่า OT อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำลายชีวิตเรากำลังทำลายความสมดุลของชีวิตของเราฉะนั้นตรงนี้เป็นข้อคิดนะครับว่าที่เรารู้สึกว่างานมันยาก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุที่เราไม่พอใจ ในผลงานของเราหรือเปล่าหรือมันเกิดจากคนอื่นมาตำหนิงานของเราหรือเปล่า หรือเราเองขาดความสมดุลในชีวิตและการทำงานจริงๆหรือเปล่า นะครับ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความไม่มั่นคงในการงานก็กดดันนะครับ แรงบันดาลใจในอาชีพก็กดดันเหมือนกันนะครับเราจะมี career path ไปยังไงไปยังไงก็กดดันกดดันกดดัน เราจะต้องรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีก็เช่นเดียวกัน ปัจจัยภายนอก ก็คือเศรษฐกิจปัจจัยภายนอกก็คืออยากจะ สร้างความมั่นคงปัจจัยภายนอกก็คืออยากจะขึ้นไปไต่ขึ้นไปนะครับมีแรงบันดาลใจมีความปรารถนาอะไรมีความต้องการอะไรในชีวิตของเราในการทำงานการรักษาวิถีชีวิตสุขภาพที่ดีความท้าทายต่างๆนี่คือทำให้งานมันยากขึ้น ทำให้งานมันยากขึ้นนะครับ ประการสุดท้ายคำถามก็คือว่าฉันจะทำงานอย่างมีความสุขได้ยังไง โลกทัศน์นะครับบอกว่า คุณก็จัดงานของคุณให้สอดคล้องกับชีวิตของคุณสิ จัดงานของคุณให้สอดคล้องกับชีวิตของคุณนะ คุณชอบอะไรทำอะไร ก็ทำอย่างนั้น right man right job เพราะฉะนั้นต้องการการสื่อสารที่ดีต้องการความเข้าใจต้องการการรู้จักตัวเองที่ดี นี่คือจะทำงานอย่างมีความสุขจัดงานให้สอดคล้องกับ วิถีชีวิต กับชีวิตของท่านกับตัวตนข้างในจริงๆของท่าน นะครับคำแนะนำตรงนี้ก็คือว่าอย่าทำงานในสิ่งที่ท่านไม่ชอบ อย่าทำงานในสิ่งที่ท่านไม่ใช่ อย่าฝืนทำงานเพราะอะไรครับเพราะว่างานนั้นจะไม่มีประสิทธิภาพที่ดีไม่มีผลงานที่ดี แต่ให้เราหาเป้าหมายของชีวิตในการทำงานหาเป้าหมายในการทำงานที่แท้จริงที่ถูกต้องและตั้งเป้าหมายให้ถูกต้อง เราก็จะมี ทิศทางที่ถูกต้องเราจะมีวิธีการที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดถึงว่าเราจะเติบโตในวิชาชีพของเราได้ยังไง ผมอยากจะหนุนใจนะครับให้กำลังใจ คุณน้องน้องๆทั้งหลายนะครับที่อยู่ในอาจจะวัยที่เริ่มกำลังทำงานอยู่หรือกำลัง วัยกลางคนเนี่ยที่กำลังหาบางสิ่งบางอย่างอยู่กำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับงาน ผมอยากจะหนุนใจว่าอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของคุณ ตั้งเป้าหมายให้ชัดก่อนนะครับ แล้วเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องที่ดีแล้วเป็นเป้าหมายที่เหมาะกับตัวเราเองแล้วเราจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับมากขึ้นผมใช้คำว่ามากขึ้น แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยต้องไปถึงปฏิกิริยาหรือความสัมพันธ์เชิงบวกที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายของเรากับคนที่อยู่รอบข้างเราถ้าเราไม่มี positive thinking นะครับถ้าเราไม่มีความคิดแง่บวกถ้าเราไม่ปลูกฝังนะครับที่เราจะอยู่ในชีวิตที่บวกๆนะ เราจะมีปัญหากับทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญในวันนี้ที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับ ก็คือว่า เราจะต้องเฉลิมฉลองความสำเร็จ ประเมินเส้นทางอาชีพเป็นประจำการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราชาวตะวันออกเนี่ยไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายใหญ่เลยแต่เราไม่เคยตั้งเป้าหมายย่อยๆ และเราเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้าเราเฉลิมฉลองสิ่งที่ดีๆที่เราตั้งเป้าในแต่ละเดือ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 น และที่สำคัญนะครับครั้งที่แล้วผมได้แบ่งปันไปแล้วก็คือว่าผมได้เขียนไดอารี่ทุกวัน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  เราก็ตั้งเป้าในแต่ละวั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 นมี things to do นะครับสิ่งที่เราจะทำในวันนี้และเมื่อเราทำสำเร็จเราเฉลิมฉลองขอบคุณพระเจ้าดีใจนะครับอันนี้คือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเป็นการ ให้ของขวัญกับชีวิต ในการทำงานของเราในแต่ละช่วงเวลาแต่ในฤดูกาลของชีวิตนะครับเมื่อเราค้นหาความหมายและความสำเร็จในงานของเราเมื่อเรามุ่งเน้นไปที่งานที่แสดงถึงจุดแข็งของท่าน นะครับตรงนี้แหละทำให้เราต้องสำรวจชีวิตของเราเสมอว่าชีวิตของเรานั้นได้รับการพัฒนาในด้านจุดแข็งเนี่ยมากน้อยแค่ไหน จุดแข็งของเรานะครับ10ปีที่แล้วกับ10ปีเนี่ยเราถูกพัฒนาขึ้นมาไหมจุดอ่อนที่เรารู้สึกว่าเราไปไม่ได้ไปไม่ไหว นะครับเราถูกพัฒนาขึ้นมาไหม ผมเคยแนะนำอย่างนี้ครับว่านักรบของพระเจ้านะฮะ เขาดูกันที่ไหนไหมครับ นักรบของพระเจ้าเนี่ยดูกันที่ข้างหลัง <laughs> ดูกันที่ข้างหลังเพราะว่ายุทธภัณฑ์ของพระเจ้านี่นะครับเขาป้องกันแต่ข้างหน้านะไม่ว่าจะเป็นมีดจะเป็นดาบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นหมวกพวกนี้นี่กัน ข้างหน้าอย่างเดียว นะครับยุทธภัณฑ์เนี่ยกันข้างหน้าอย่างเดียวแต่ ไม่มีข้างหลังครับมันไม่มีอะไรที่บังหลังของเราเลยแล้วทีนี้เราจะรู้ว่าเขาเป็นนักรบของพระเจ้าได้ยังไงก็ดูข้างหลังครับว่าข้างหลังเขามีแผลเป็นมากแค่ไหนเพราะอะไรครับเพราะถูกแทงข้างหลังบ่อยนะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือจุดอ่อนของเรานะสมัยก่อนเนี่ยเราโดนแทงข้างหลังเนี่ยเรารับไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยเราโดนคนเขาใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเราโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ10 ปีผ่านไป เราเริ่มอะไรครับเราเริ่มเข้าใจแล้วเราเริ่มอยู่ได้แล้วเราสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันต่อสิ่งเหล่านี้ได้ แต่นั่นหมายความว่าเราเองนั้นจะต้องสำรวจชีวิตของเราเสมอๆว่าเราเป็นเหมือนกับที่เขาพูดหรือเปล่า นั่นนะครับคือผมอยากจะหนุนใจว่า ในชีวิตของเรานะครับต้องมีความสมดุลในการทำงานและการพักผ่อน การทำงานของเราจึงจะมีความสุข ต้องมีความเข้าใจในงานมีศาสนศาสตร์เรื่องงานที่ถูกต้องเราต้องปลดโลกทัศน์บางอย่างออกไปแล้วก็รับเอาพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาผมใช้คำว่าวิมานทัศน์นะครับกับโลกทัศน์เนี่ยต่างกันวิมานก็คือสวรรค์นะครับ ถ้าเรามีทัศนะแบบสวรรค์เนี่ยหรือเรามีทัศนะเหมือนกับในพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเราจะทำงานอย่างมีความสุขเพราะอะไรครับผมสรุปสั้นๆ เป็นบทสรุป2ประการด้วยกัน พระคัมภีร์บอกว่ามีกำไรในงานทุกอย่าง ท่านคงจำได้นะครับมีกำไรในงานทุกอย่าง และด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้เองนะครับทำให้ผมเนี่ย คือมีงานอะไรมานะ เราก็ทำมีงานอะไรที่มอบหมายมานะ เราก็ยินดีรับเสมอ อันนี้เป็นประการแรกประการที่สองก็คือว่า งาน นะครับเป็น ความอนิจจังครับ มันคนละด้านกันเลยใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งมีกำไรในงานทุกอย่างแต่พระคัมภีร์บอกว่า งาน ตรากตรำเหน็ดเหนื่อยล้วนแต่อนิจจังทั้งสิ้น พี่น้องต้องไปนั่งแล้วก็คิดภาวนานะครับว่า งานอะไรที่อนิจจังบ้าง งานอะไรที่อนิจจังบ้างถ้างานไหนที่อนิจจังนะเราก็อย่าทำครับ นะครับงานไหนที่อนิจจังเราก็อย่าทำนั่นคือความสมดุลว่าแม้ว่าจะมีกำไรในงานทุกอย่างก็จริง แต่มันมีงานบางอย่างที่มันไร้ความหมาย เราก็อย่าไปทำมีบางอย่างที่ทำให้งานเราเนี่ยเสียเวลาชีวิตและดูดพลังเรามากโดยที่ไม่เกิดผลและมันเป็นอนิจจังเราก็อย่าไปทำนะครับผมฝากไว้เป็นข้อคิดงาน นะครับมีกำไรในงานทุกอย่าง แล้วก็งานตรากตรำเหน็ดเหนื่อยของมนุษย์นั้นก็ล้วนอนิจจัง ฉะนั้นงานของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราทำเนี่ยไม่อนิจจังแน่นอน นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอพระวจนะของพระองค์ ได้เข้ามาในชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่จะเป็นข้อคิดเป็นแรงบันดาลใจสร้างความปรารถนาที่จะรับใช้พระเจ้าในการงานของพระองค์ให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่พระองค์จะทรง ให้ข้าพงหลายนั้นได้รับคำชมเชยจากพระองค์ว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอำนวยพระพรของพระองค์มาถึงชีวิตของทุกๆท่านตลอดจนครอบครัวของทุกท่านของเจ้าหน้าที่ทุกระดับในโรงพยาบาลแห่งนี้เพื่อเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นที่นำให้เกิด ความดีความสุข สันติที่มาจากพระเจ้าไปถึงผู้ป่วยผู้ที่รับการบริการและพี่น้อง ชาว BCH ทุกคนขออธิษฐานมอบทุกท่านไว้ในความรักในความเมตตาของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบด้วยน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ